กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาบ้านพ่อหญิงครับ เอฟ ซี เนาะฝนตกลิ้นครับ เอฟ ซี ฝนตกลิ้นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วครับ เอฟ ซี ฝันดีต่องวดครับงวดที่ผ่านมากับเขาจังๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีผีผู้เฒ่าครับ เอฟ ซี มานอนตั้งคางครับพุ่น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 นั่งอยู่พุ่นครับใส่เสื้อลายอยู่พุ่นครับมีผีผู้เฒ่าหัวงอกครับมานอนข้างๆเขียนเลขใส่ฝ่ามือว่าซั่นครับ เอฟ ซี อู้เฮียนครับ เอฟ ซี เนาะเขียนเลขตัวแดงจึงคืงครับ เอฟ ซี บอกสามตัวครับสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงสิพาไปถามหัวหน้าผีหรือว่าพ่อหญิงของเฮาครับพุ่นแต่งตัวรอถ่าอยู่ทั้งพุ่นครับบ่าวแอมเราทงเอาภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ครับอันนี้ของพ่อหญิงครับต้นของพ่อหญิงได้นี่พุ่นเพิ่นปลูกโอ้หมกสุ่มโอหลายเนาะครับพ่อหญิงเนาะพุ่นผู้ดกได้ครับพุ่นข้างบนนี่ก็มีพุ่นพุ่นได้ขยายให้เบิ่งสุกหรือบ่ครับพ่อหญิงยังบ่สุกบ่ครับโอ้พุ่นนะอยู่นี่ก็มีนี่อุดมสมบูรณ์เนาะพ่อหญิงเนาะบ้านพ่อหญิงนี่พุ่นนะโอ้ครับครับครับไปถามตัวเลขกับพ่อหญิงกันครับว่าสิได้ตัวใดเนาะครับงวดนี้เนาะเดี๋ยวมาตั้งทีก่อนครับฝนตกลิ้นครับ เอฟ ซี ฝนตกลิ้นครับคุณพ่อหัวหน้าพีของเฮารูปหล่อครับพี่แต่งตัวอยู่พี่สวัสดีครับพ่อหญิงครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ คุณพ่อหัวหน้าผีครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ
สวัสดีค่ะป้าเหยิงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมาเขาตัวใดก่อนครับพ่อหญิง
เก้าสี่
เก้าสี่เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับเก้า
เขาข้างบนข้างล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อืมสุดยอดเลยครับ เอฟ ซี เข้าทั้งบนทั้งล่างแตกบนแตกล่างงวดนี่ฝันแนวไหนเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหนะครับคุณพ่อ
ฝันว่าผีผู้เฒ่ามานอนเฮียงข้าง
ผีผู้เฒ่า
แม่นหัวงอกจนพรมานอนเฮียงข้าง
เสียงเสียงดังๆจักหน่อยเด้อครับพ่อหยังเพราะว่าฝนมันตกมันใส่สังกะสีนะยับเข้าใกล้ๆก่อน
อืม
ยังก่อนครับเว้าใหม่นะครับ
ผีผู้เฒ่ามานอนเฮียงข้าง
ผีผู้เฒ่ามานอนเฮียงข้าง
แม่น
ครับ
หัวงอกจนพร
หัวงอกเลย
แม่นแหละเนาะ
ครับ
อ้วนไหน
อ้วนบ่ครับ
อ้วน
อืม
บ่ได้จ่อยคนอ้วน
บ่ได้จ่อยเนาะ
อ๋อคนอ้วนอ้วนใหญ่
อ้วนใหญ่
แม่น
ใส่เสียงจักหน่อยครับพ่อหยังอ้วนใหญ่เลย
อ้วนใหญ่
มาแต่ไสล่ะครับฮู้จักกันอยู่บ่ล่ะครับ
มันก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะจังสิว่าเพิ่นมาแต่ทางพุ่นล่ะเพิ่นมันซี้ไปทางไกลนะ
ทางไหนล่ะครับ
มันซี้มาแต่ทางพุ่นทางเวตกนะมันซี้มา
โอ้ทางตะวันตก
แม่นเพิ่นซี้บอก
ครับ
พู้นมาแต่ทางพุ่นเพิ่นว่าแน่
อืมทางพุ่นก็เป็นป่าช้าแล้วทางมุมทางพุ่น
แม่นเพิ่นว่า
มุมท้ายบ้านพ่อหยังอะนะ
ไปมาจั่งใดล่ะทางนี้สอนะ
ครับ
แหน่ก็มาหาพ่อหญิงแล้วว่าสิเอาเลขเอาเบอร์มาให้เพิ่นว่า
โอ้ครับ
อืม
จั่งใดอีกครับ
เพิ่นเอาเลขมาให้เพิ่นว่า
เพิ่นเอาเลขมาให้
แม่น
ครับ
เพิ่นว่าก็จั่งใดตัวใดอั่นสอเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเอามือมานี่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เขียนใส่มือให้สาม
เขียน เขียนใส่ในมือเลย
สามตัวแดงจึ่งครึ่ง
สามตัวแดง
แม่นสองตัวอีก
โอ้ ทั้งสองตัวทั้งสามตัว
แม่น
โอ้ ครับครับครับ
เพิ่นก็ให้จั่งซี้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเขียนนะปากปากกาเพิ่นก็สีแดงเนาะมันเขียนเลขก็แดงจึ่งครึ่งนะ
ครับ เลขกระแดงปากกากะสีแดง
แม่น
ครับ
เจ็ดเก้าสามเพิ่น
เจ็ดเก้าสาม
กับเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าเลขล่าง
เลขล่างเจ็ดศูนย์
แม่น
อืม
เพิ่นก็บอกจั่งซั้นนะเพิ่นเขียนใส่มือให้
ครับ
เขียนให้ทั้งสองข้างเด้สอง
เขียนใส่ทั้งสองมือนี่
แม่น
อืม
เขียนใส่มือให้เลย
ครับ
แดงจึ่งครึ่งเลขเพิ่น
แดงจึ่งครึ่งเลย
เออ
ครับ
เพิ่นก็ว่าขายนาซื้อเอาเลยเพิ่นว่า
ขายหน้าซื้อเอาเลย
แม่นเพิ่นว่าจั่งซั้นแหล้ว
โอ้ย มาแต่ไสอีกบาดนี้ขายหน้าซื้อ
แล้วเพิ่นบอกจั่งซั้นเนาะ
ขายหน้าทุ่มเลยบ่ครับพ่อหยัง
แม่นเพิ่นว่าให้ขายนาซื้อคันบ่มีเงินเพิ่นว่า
คันถ้าบ่มีเงินให้ขายหน้าซื้อโลด
เออขายซื้อแล้วคันมันอันรวยแล้วก็ซื้อเอานาใหม่เพิ่นว่า
โอ้ จั่งซี้
แม่น
ขายหน้าสุดนี่แล้ว รวยแล้วขายหน้าซื้อใหม่
ซื้อเอานาใหม่เพิ่นว่า
โอ้ ซื้อเอาหน้าใหม่
แม่น
โอ้ย มีแต่จั่งใดอีกมาบอกกันขายหน้านี่
แม่นแนวเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
แนวเพิ่นว่าจั่งซั้นเพิ่นเว้าใส่ออกมาเลย
เพิ่นเว้าใส่ล่ะเพิ่นเขียนให้เพิ่นก็บอกเลย
โอ้ ครับ
อืมว่าจั่งใดก็ไปบ่รอดเพิ่นว่า
จั่งใดก็ไปบ่รอด
แม่น
เอาให้ตัดเล่นอยู่ในนี้เนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่นแม่นตาเล่นอยู่ในนี่ล่ะ
อืม ครับผม
อืม
คันถ้าพ่อหยังมักพ่อหยังมักสิมักตัวใดครับเลขในสามตัวนี่ให้ตัดให้ เอฟ ซี มักตัวใด
เก้าเก้าสามสามเก้าหมู่นี้แหล้ว
มักเก้าสามสามเก้า
เออ
อืม
หรือสิเอาเจ็ดสามสามเจ็ดก็ได้นะตัดหน้าตัดหลัง
อืม รวมกันอยู่ในนี้ละ
แม่น
ครับผม
เออ
เอาให้ทีมงานเก้าสามสามเก้าให้พ่อหยังนะครับ
อืม
ว่าเพิ่นเน้นให้แล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
บาดนี้ความเคลื่อนไหวต่างๆเป็นจั่งใดครับ ฝันเห็นผีปอบผีกระสือกระหังมาขึ้นเลียหน้าเลียตาบ่ครับ
บ่บ่บ่มา
บ่
เออพัดแต่ไปแล้วก็บ่มา
อืม คุณพ่อหือ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกเลขเข้าแล้วเพิ่นก็บ่บ่เห็นมาเพิ่นชุดนี้บัดชุดใหม่มาบัด
บ่ ครับ อืม
ชุดใหม่มา
ชุดใหม่นี่เป็นผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่า
ครับ อ้าวลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ขายหน้าซื้อว่าซั่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับพ่อหยังเนาะ
แม่น
อันแต่พ่อหยังขายข้าวก็ขายมาได้ทั้งเหล้าพุ่นพุ่นเหล้าพ่อหยัง
ขายมาแล้วเทื่อหนึ่ง
เออพุ่นบ่าวแอมมาเที่ยวนั้นปีนเหล้าเลยครับ เอฟ ซี เหล้าเพิ่นอยู่เทิงพุ่น <laughs> เนาะครับเนาะปีนเหล้าเนาะพ่อหยังเนาะ
แม่น
เอาไปขายได้จักหมื่นก็ว่าคั่นน่ะนะ
ขายได้จักหมื่นได้หมื่นหนึ่งบ่
ได้เงินหมื่นหนึ่ง
แม่น
ครับ มาทุ่มเลย
ทุ่มเลย
ขายข้าวแปนเลยบ่ครับบาดนี้
แม่นเลย
<laughs> โอ้ยขออนุญาตหัวในจักหน่อยเนาะครับ ขายเขามื้อนึงมาทุ่มเบิดแปลนปานเดินแล้ววะ บัดที่บาดนี้ก็มาบอกให้ขายนาซื้ออีก
ขายหน้าซื้อเพิ่นล่ะ
โอ้ย คุณพ่อผอของเฮาพุ่นน่ะ แต่งตัวรอสู้สาวเซ้ยเราก็ดีฝนตกดีเนาะบ้านพ่อหยังเนาะครับเนาะ
ตกตกดีอยู่
อืมบักส้มโอ
มันบ่ตกมาแห้งดอกพอดีรินนี่ล่ะ
บักส้มโอก็หลายตัวนี่ผู้สาวบ่มาขอกินบ่ล่ะครับพ่อหยัง
บ่บ่
บ่ โอ้ดกเนาะบักส้มโอพ่อหยังครับ
แม่น
เอาเว้าหยังกับ เอฟ ซี อีกในเพิ่นกินฮอดหลายได้อนี่ครับใส่เสื้อลายคู่นี่ครับ
ก็ ขอให้ โชคให้หมานแล้วงวดนี้
ให้โชคให้หมานให้ร่ำรวยเนาะครับเนาะ
นะ ร่ำรวยละ
อืมครับ
พอได้ใช้ได้สอยนะ
พ่อหยังมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะนี่
ก็ห้าสิบห้าสิบน่ะ
ห้วยคือเว้าค่อยแต่ขายหน้าซื้อนี่
มันอ๋อมันก็ พู้นละแปดสิบเก้าสิบพู้นละ
โอ้แปดสิบเก้าสิบ
แม่น
อืมคืออยู่แปดสิบเก้าสิบเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ งวดที่ผ่านมานี่ ทั้งบนทั้งล่างครับ
แม่น
เก้าสี่ กับตัวหยังก่อนมันเลขล่างมันออกมาหั่นครับ
หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะ
หก
แต่
ครับเนาะ
ศูนย์หก
คุณพ่อเพิ่นให้เก้าศูนย์
อืมครับ
เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกัน
มาเป็นหยังเอ้า บ้านเลขที่ตัวไหนครับบ้านเลขที่พ่อหยัง
ห้าเจ็ด
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดเขียนลงนำในเพราะว่าผู้เฒ่ามานอนเทิงเฮือน อาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้ เนาะครับอายุคือจะบ่เกี่ยวเนาะครับเนาะจักปีล่ะครับพ่อหยัง พ่อหยังจักปีครับตอนนี้ครับ
หกเจ็ด
อายุหกสิบเจ็ดปีแต่อายุบ่ต้องเขียนครับเขียนแต่บ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับ แดงจึงครึ่งเลยบ่ครับเขียนใส่ฝ่ามือ
แดงจะคือ
โอ้ สีแดงจึงครึ่งเลยครับ เอฟ ซี ตัวไหนก่อนนะครับบอกให้ เอฟ ซี ฟังอีกนะครับ
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อ่า
ฟันธง
ฟันธงเลย
เอ้ยครับเอาขอให้รวยต่องวดครับขอบคุณครับพ่อหญิงครับสวัสดีคร
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ับ ครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อหญิงครับเก้าสามเก้าสามเด้อครับวงกลมไว้เลยครับ เอฟ ซี บ้านเลขที่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดครับส่วนผีผู้เฒ่ามาบอกครับ เอฟ ซี เจ็ดเก้าสามแล้วก็เจ็ดศูนย์ครับตรงกันพอดีเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับพ่อหญิงของเฮาครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี อยู่ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ